วันนี้เล่น Gartic โหมดอะไรดีครับ
อะไรดีอะพี่นึกออกปะ
โคนันไหมโคนัน
โคนันหรอ อืม
รีบตอบสักทีเถอะว่าวันพีชไอ้เหี้ยอย่างที่เราเตรียมกันไว้
เอาวันพีชเอา
ผมก็จะพูดเลย
เออวันพีชเออวันพีชโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหคิดได้ไงเนี่ยนนท์ไปวันพีชกัน
วันพีช เฮ้ยเก่งเกินแน่นอนพี่แน่นอนโอ้โห
เออเออ
ก็แล้วนะ
let's go
เอาเลยเอาเลย
วันพืชครับวันพืช
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น
วาดใครดีวะเฮ้ยพี่รู้แล้วจะวาดอะไร
Gotta get a room and gotta move it. If you're gonna do it, then
ใครส่งไปแล้วอ่ะ
มีด้วยเหรอ
อืมอ๋อ
1/5
หลอนตอนนี้
gonna need to prove it. Yeah, everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna
เฮ้ยใครที่ยังไม่ได้วาดอะไรอ่ะถ้างั้นเอาแบบวาดเหตุการณ์ในวันพีชนะไม่เอาแบบวาดเอสเฉยๆเงี้ยไม่เอาเข้าใจ
ได้พี่ได้ เหตุการณ์แบบชอปเปอร์ในฤดูผสมพันธุ์อย่างเงี้ยพี่อันนี้ผมชอบเลยนะ
เออเอามันไม่มีเว้ยอันนั้นอะ
มันมีพี่ผมดูมันมี
เหตุการณ์ที่ไรโคตรซึ้งร้องไห้แน่นอนใครได้ภาพนี้ไปร้องไห้เลยเพราะมันซึ้งมาก
อ๋อพี่ซันจินอนกับโซโลนะพี่อันนี้ก็ซึ้งเหมือนกัน
อัน
เชี่ยมีด้วยเหรอวะ
มีพี่ถามอายอายช่ำชองเลย
จริงเราแบบเห็นอย่างเยอะเห็นอย่างบ่อยพี่พลาดได้ยังไงตอนนี้
จริงๆก็เห็นเยอะอยู่
สรุปชอปเปอร์นี่อยู่ในวันพีซด้วยพี่
อยู่ดีเวนแต่วันพีชนี่แค้นไม่ตรงหลายตัวนะอย่างอาลองยังไม่เอามนุษย์ปลาตัวจริงมาคนเล่นเลย
ใช่เหรอพี่ใช่เหรอมันมีมนุษย์ปลาจริงให้พี่แคส
เออ
ขนาดอุโซยังไม่จมูกยาวเลย
ใช่ใช่พี่วันนั้นผมไปดูวันพีซภาคใหม่เลยพี่
จริงเหรอ
ผมไปดูวันพีซ live action แต่มันเป็นคนญี่ปุ่นแสดงอะพี่
เอ้าคนญี่ปุ่นก็ควรเล่นวันพีชอยู่แล้วไงใช่ไหม
เออ แต่ผมแปลกใจมากเลยนะว่าแบบทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้าสู้กันผมงงมากเลย
ลูกผู้ชายเขาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วตอนสู้กัน
แต่ปัญหาคือชอปเปอร์ก็เป็นคนเลยดิพี่
ชัปเปอร์ก็มีร่างคนไง
แต่เขาไม่ใช้ผลไม้ปีศาจสู้กันแต่พี่เขาแทบไม่ปล่อยพลังเลยแต่เขาปล่อยอย่างอื่นแทนอะ
เขาปล่อย
ทำไมผลไม้ปีศาจถึงมีน้ำอ่ะพี่ผมงงมากเลย
ห่วย
อ๋อก็ใช้คุยสู้กันนี่เองโอ้บ้าแล้วเชียว
ใช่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 เลย
โอ้ถ้าไม่ได้พี่แย่เลย
เออใช่ใช่ตามนั้น
สรุปอันนั้นผมดูถูกภาคครับพี่
ถูกแล้วโหยเชื่อมั่นในตัวเองไว้ดีวะ
โอเคผมก็ว่าผมคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยในเรื่องไม่ตรงกันเอาว้าไปพี่
ไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไป search เองขอแค่ชื่อก็พอ
อันพี่ไม่ต้องเอาละ
ขอเป็นรหัสไม่ได้เหรอ
ใครก็เอารหัสกัน เฮ้ยบาดแผลที่กลางหลังนี่ว่ะ
โอ้ยพี่ฟาร์มเศร้าเกิน
โทษทีเลยหนูแต่นี่เป็นมีดที่สั้นที่สุดของฉันแล้วนะ
ขอโทษเนี่ยดูแต่นี่เป็นหำที่สั้นที่สุดของฉันแล้ว
ไม่มีหำลายอันใหญ่งั้นเหรอ
บาดแผลที่กลางหำเนี่ยคือความอับอายของนักดาบชักดาบของนายมาซะพี่ว่าถ้าสมมติว่าโซโลควักหำออกมาสู้กับมีฮอกมันจะใครจะชนะวะพี่
เฮียโซโลดีว่ากูเคยเห็นในโดจิน
เนี่ยบุรุษสามหำมันเลยพี่
แม่งแบบสี่ดาบอะ โซโลสี่ดาบอะ
สี่หำเลย
เดี๋ยวนะพี่ฟาร์มเขียนชื่อไอตัวนี้ผิดหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่ได้ชื่อซันนี่อ่ะเฮ้ยแมรี่โอ้ my god
เอ้ยพี่เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
แม รี่
พี่ไหนพี่บอกพี่จะเศร้าพี่ยังจำชื่อผิดเลย
แม่เย็ด
Need someone to tell you you should judge, but you gotta break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong. I won't give it up the fight in my life, 'cause my life is living for love. I won't give it up to fight in my life. Standing off and groove on time. Tokyo breeze and going to relax your
โอ้ ลูดูนั้นฉันกับกวาง
feelings when times get too rough. Oh yeah, night and day I'm fading, going to relax your feelings. There's no time to explain. Get to
โซโลเขาดับหัดเห็นภาพอย่าง
เห็นมีคนเอามาล้อด้วย
วาโดอิจิปาจี
ตอนแรกเลยว่าพี่ที่ดาบขาวมันงอว่าผมไม่รู้ชื่อดาบมัน
วาโดอิจิบันจิ
ชื่อมันยาวจัง
ยาวไม่เท่าชื่อท่าโซโลสหัสสวัสสหัสสหัสสหัสไม่มีอะไรที่ข้าตัดขาดไม่ได้สหัสสหัสสหัสอ่ะแม่งชื่อท่าไม่อย่างยาวยาวไหมฟุก
เล็กที่สุดแล้ว
เล็ก
<laughs> อะไรเล็ก
หมายถึงภาพที่พี่ฟาร์มวาดมา
อ๋อ
อ๋อฟุกจะดูถูกพี่แล้วบอกว่าพี่เล็กว่ากัน
ก็ถูกนะ
ถูกอะไรไว้สัตว์
อืม
ฟุกที่น่ารักสดใสไม่มีอีกต่อไปแล้วพี่
ไอมีด้วย
เฮ้ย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 
วัด
ที่ดูหมิ่นฟุกไวยใสเหรอพี่หรือ
เขาไม่เคยใส่เลยไอ้เหี้ยมาตั้งนานแล้วใช่ไหมฟุก
เขาไม่คุยกับพี่แล้วดูดิเห็นป่ะพี่ไปว่าเขาเฮียสิ
แอดว่ะ
ตอบว่าอะไรใช่เหรอไม่ไม่ไม่
ตอบว่าใช่ฟุกเหี้ยมากเลยฮ่าฮ่าฮ่าไหนพูดให้พี่ได้ยินหน่อย
ฟุก มากเลย
เป็นคนดีมากเลย
อ้าวไม่ได้ยินฟุกพูดเหรอพูดไปแล้วนะ
จริงเหรอ
สงสัย YouTube ตัด
YouTube ตัด
โดนเซ็นเซอร์ให้เองอัตโนมัติ
ก็จะกลับไปดูภาคไทยอยู่
เฮ้ยพี่ดูภาคไทยดิพี่ว่าเอาเรื่องอยู่นะภาคไทย
ที่ว่ามันก็เอาทั้งเรื่อง
ผมว่านั่นไม่น่าใช่วันพีซถูกต้อง
เอาเหรอ นี่มันใครวะเนี่ยไมเคิลแจ็คสันได้
<laughs> ใช่เขาวาดไมเคิลแจ็คสันมาให้ภาพก่อนแน่
ก่อนหน้ามันเป็นเชียงคูดิ
มันเปลี่ยนเป็นยุคสมัยของราชาเพลงป๊อปแล้ว
แอนดี้อายุวอกกี้
Access to your love. Oh yeah. Lost in paradise, night and day fading now. Where time's getting rough, access to your love. Lost in
มีฮอกถ้าไม่มีดาบก็คือกระจอกอะพี่จริง
จริงใครไม่มีดากก็กระจอกเท่านั้นน่ะนนท์มีดากปะ
มีพี่
ฟุกมีดากปะ
มีสิ
ไอมีดากปะ
มี
paradise, night and day fading now. Keep on dancing now. Hey.
เหลือใครอะ
แต่ฟุกเหมือนเดิม
แล้วใครอีกคน
เหลือฟุกอีกคนหนึ่งได้ลองเดาดูใคร
พี่เองอะ
เป็นไอแน่
ได้เลย
ใช่ไหม
And I will love you to the end of time.
พี่รู้อย่างว่าใครเป็นนักแสดงคนไทยคน
ใครวะ
เนี่ยเขาชื่อว่าล็อบจี
ลอบจีไหนวะ
ที่มันจะมีนก
อ๋อลอบลึกจี
เกาะตรงไหลเขาจะให้เสกโลโซไปโคตร
ใช่
เสกโลโซใช่ใช่แบบพอเดินเข้าฉากมาก็ร้องเพลงก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจเอาทุกคนที่เป็นโจรสลัดพูดเร็วสิ่งฉันทำลงไปคืออะไร
เหมือนนะ
สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
นี่แน่
อุ้ยเฮ้ยยกคอหลบเลยไอ้โคตรเจ๋ง
Oh, lobby, mister, oh, mister, if it's all an illusion, I need to know. Hey, mister, come on, mister, whisper
อยากได้ผลอะไรกันน่ะ
อยากได้ผลไม้ที่เสกเงินได้แบบ unlimit พี่
ก็ผลทองไงอยากได้ผลโชคดี
โอ้
ซื้อหวยก็ถูกอะ
โกงแล้วผลทองอ่ะ
ขี้เกียจเอาทองไปแลกว่ะกูผลโชคดีแล้วกูไปซื้อหวยก็ได้
แต่พี่ก็ต้องไปขึ้นเงินอยู่ดีนะ
ดีมาก
เออพี่ก็ต้องเดินไปขึ้นเงินนะ
Into my ear with your lovely voice. Oh, my feelings for you give my cold
โซโลนี่ที่เป็นภาพที่ไว้แทงข้างหลังอะพี่แบบคือการแทงหลัง
ใช่ใช่ใช่
โซโลหมอปลาพี่พิมพ์ไปเลยขึ้น
หลอนนะหมอปลาตายเพราะปากเนี่ย
To behold a star in the night. When I win this game, it'll be for you. Love is war, love is war, love is war. Love is war, love is war, love is war.
นี่แกกล้าเดินเข้ามาหาฉันเลยอย่างนั้นเหรอแต่นี่แกจะเดินดีไปเอาจบพอดี
อุ้ยเสร็จแล้วโอ้โห
เริ่ม
มาเป็นพวกฉันสิฉันต้องการให้นายมาเป็นต้นหนเรือจะได้พอรักลูกนาดี
ไปไม่ถึงแล้ววันพีซอะอันเนี้ย
น่าจะไม่ได้ถึงแล้ววันพีชน่าจะอยู่อีสบูด้วยแหละ ดีไม่ดี
คือ
เออ
เออน่ากลัว
มันกอมากเลยที่ผมได้อ่ะ
ตัดทิ้ง
เฮีย กูต้องไปเซ็นเซอร์ให้มาดิ
ตัดทิ้งทำไม
ผมเปลี่ยนให้พี่มัน
โอ้
ผมก็แบบว่าไม่เมื่อกี้แค่ฝันไป
ย จริงอ่ะนี่หลบได้ไอ้จึ้ง
โอ้ หลง
ช้าไปโซโล
โอ้โหอะไรเนี่ย
แย่จังเนาะโซโล อ๋อ
อะไรกัน
ผมไม่รู้จักกันไม่อยู่มันมาชวนอะไรไม่รู้น้องคันฟันทิ้งดีกว่าอะไรเงี้ย
โซโลก็ไม่ได้ไรเหตุผลขนาดนั้น
โอเค
อ๋อ
นี่ไงไมเคิลแจ็คสัน
นี่ มันแฉงไอ้เวยไปเคลื่อนโพง
ไมเคิลแจ็คสันพี่อยู่
ในช่วงเวลา
ไหนไมเคิลแจ็คสันไหน อาปาชาวอกยิง
ไม่เคยเฉยเลย
เกิดยุคสมัยใหม่
ของราชาเพลงป๊อปจบอยู่แค่ตรงนี้เหรอ
ใช่นะ
ไมเคิล แกประกาศฆ่าไมเคิล
ไปทุกเรื่องเลย
เดี๋ยว ว่าเฉย
ซูเปอร์ไซย่าซะเลย
ไอ้ยังมันเปลี่ยนเป็นฮี้โคตรเหี้ยเลยพี่
อาฟาชาวอกิ้ง
ไม่
ทำไมต้องขนาดนี้
ไม่จะทำอะไร
ทำไมต้อง
ผม
เลย
ทำกับชอปเปอร์
ไม่ดูเลย
พุ่งแรง
ไม่
ยิงปืนกระสุนน้ำ
น้ำหมดแก้วพี่น้ำหมด
ไม่
แอนิเมชัน
ไม่ได้ไม่ใช่ลูกใหญ่เลย
น่ารักจังวะ
เออ
กลับมาแต่ง
เอามาตะครับ
ไม่
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
หมดเดียว่
ไม
อุ้ยแอนิเมชันอันนี้สวย
แอนิเมชันอย่างดีตอนแรก
แอนิเมชัน
ไม่ทำอะไรลงไป
นะ นี่
วัน
มันคืออะไร
มีฮอกกับโซโลไง
ไอ้วีฮอคกับโซโลไงโถเอ้ย
ไม่มันคือตัวอะไร
โทษทีนะไอ้หนุ่มแต่นี่เป็นตืดที่เล็กที่สุดแล้วอ่ะ
ดูดูกันนะ
ดูถูกกันเหรอ ที่พูดว่าทำไมพูดตัวว่าอะไรแบบนี้นะ
ใช่
หรือเจ้าวันนี้ชอบเลย
ไม่โคตรแย่เลยไม่นะ
เฮียอะไรวะนี่
เดี๋ยวพี่ดูผมพี่ดูผม
ไม่
เอาอันนี้ละกัน
เขาเอาเสียงแบบยอดเยี่ยมมาใส่พี่
ยอดเยี่ยม
โยนเยี่ยมอันนี้ไม่น่าได้บาดแผลแล้วเนี่ย
กลางเขาไปที่เป็นความอายของนักดาบ
บาดแผลที่กลางหำ เฮ้ยแมรี่เอ้ย
มันมี แล้วมีแบบซันนี่
พี่เกียรติซันนี่
มั่ว มั่ว
ลาก่อนนะ
เศร้าเกิน
ที่แบบพี่มาจากอนาคตอะ
เศร้าเกิน
เศร้าแค่ไหนบุ๊กกูแมรี่
กูไม่
ผมไม่รู้จะมิชชั่นยังไงอะ เลยเจอไม่เอาไว้
ตายห่า
พี่แกให้เราได้
แก้เหรอแก้ยังไงวัน
เหี้ยอะไรอ่ะอุซบว่ะ
แต่ว่าสุดท้ายคนที่จะสงสารแมรี่ทำอะไรลงไป
จมูกว่าจมูก
ไอ้คนเหี้ยเลยคนเหี้ยเลย
อุ้ย
เราทำอะไรลงไป
ยอดเยี่ยมยอด
สงสารแมรี่
ไม่
แมรี่แบบกินไอติมก่อนตุย